ชาวบ้านสาลาแสดงตนเป็นอุบาสก เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว พราหมณ์และคหบดีชาวบ้านศาลาได้กราบทูลว่า ข้าแต่ท่านพระโคดม พระภาสิทธิ์ของพระองค์ชัดเจนไพเราะยิ่งนัก ข้าแต่ท่านพระโคดม พระภาสิทธิ์ของพระองค์ชัดเจนไพเราะยิ่งนัก ท่านพระโคดมทรงประกาศธรรมแจ่มแจ้งโดยประการต่างๆ ทั้งเปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่ผู้หลงทาง หรือตามประทีปในที่มืด ด้วยตั้งใจว่า คนมีตาดีจะเห็นรูปได้ ข้าพระองค์ทั้งหลายนี้ขอถึงท่านพระโคดม พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ ขอท่านพระโคดมจงทรงจำข้าพระองค์ทั้งหลายว่า เป็นอุบาสกผู้ถึงสรณะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จนตลอดชีวิต ดังนี้แล อปัณณกะสูตรที่10จบ คหปติวรรคที่1จบบริบูรณ์ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้ คือ 1. กันทรกสูตร 2. อัฏฐกะนาครสูตร 3. เสขปฏิปทาสูตร 4. โปตริยสูตร 5. ชีวกะสูตร 6. อุปาลิวาทสูตร 7. กุกุระวะติกสูตร 8. อภยราชกุมารสูตร 9. พหุเวทนิยสูตร 10. อปัณณกะสูตร